คลิปนี้เรามาสุขกับการกินกันที่ร้านจางวางอิ่ม ร้านนี้อยู่ย่านปากเกร็ดนนทบุรี เป็นร้านอาหารติดแม่น้ำค่ะ เราจอดรถแล้วก็เดินเข้าไปในร้าน ร้านจะเป็นสไตล์บ้านโบราณเก่าแก่ดั้งเดิม เดินเข้าไปแล้วเราสามารถเลือกนั่งได้นะคะ จะนั่งโซนในบ้าน หรือว่าจะนั่งโซน outdoor ถ้าไปช่วงเย็นๆแนะนำโซน outdoor เลยค่ะ บรรยากาศริมน้ำฟินมากๆเลย แค่ได้มาสูดอากาศบริสุทธิ์ เห็นวิวริมแม่น้ำก็คุ้มแล้ว ร้านนี้มีเมนูเด็ดหลายเมนูเลยนะคะ เมนูของเขาหลากหลายมากและอร่อยทุกเมนูเลย การันตีด้วยรางวัลมิชลิน สาม ปีซ้อน เป็นร้านที่ใส่ใจในรสชาติ บรรยากาศดีมาก เมนูนี้ไม่อยากให้พลาดนะคะ ของว่างจางวาง น้ำจิ้มซีฟู้ดของที่ร้านนี่คือบอกเลยว่าแซ่บมาก การเข้ามาที่ร้านไม่ยากนะคะ เข้าทางซอยวัดบางจาก จากปากซอยประมาณร้อยเมตรก็ถึงแล้วค่ะ ปูดองน่ากินไหมคะ หอยแครงแซ่บๆ ที่ร้านเขาจะราดน้ำจิ้มซีฟู้ดมาด้านบนเลยเก๋มากๆ กุ้งแม่น้ำนี่คือมีหลายไซส์ให้เลือก สดค่ะ ยำวุ้นเส้นทะเล กินอาหารคาวเสร็จแล้วต่อกันด้วยอาหารหวานมีหลายเมนูให้เลือก เป็นร้านแนะนำเลยนะคะ มาย่านปากเกร็ดนนทบุรีแล้ว ต้องมาร้านจางวางอิ่มค่ะ การันตีด้วยรางวัลมิชลิน อยากได้ที่นั่งโซนริมน้ำมุมดีๆ โทรจองกับที่ร้านก่อนได้เลยค่ะ สุขกับการกินที่ร้านจางวางอิ่ม สวัสดีค่ะ